มานี่สิมานี่ <laughs> บ่นอะไรตั้งนานอ่ะฮะ บ่นอะไรตั้งนานครับตื่นแล้วเหรอ
ใช่
Morning
นะ มะมีดาดา
อะไรคะ
วันนี้เนี่ยจะไปหาดารินอีก
โอ้ย เฮ้ย
จะไปหาดารินอีก
ไปทำไม คิดถึงเหรอ โอ้ตื่น
ยังคิดถึงดาริน
โอ้ตื่นเช้ามาก็คิดถึงสาวเลยอ่ะ
ยังคิดถึงดาริน
มันคิดถึงมากไหม
คิดถึงมาก
แล้วเรามีอะไรให้เขาหรือเปล่า ของไม่มี ของไม่มีแล้วต้องให้อะไรแทนดีเนาะไม่มีของให้อะไรแทนดี จุ๊บได้ไหม ในซ้อมซ้อมจุ๊บหน่อยเจอสมมติเจอดารินมาจุ๊บสิ ไปดู
อยากหาดารินจริงๆ
เออรู้ ไปดูดาถ่ายละครดีกว่าไหม เอาไหม เฮ้ย ไปดูดาถ่ายละ
จะไปดูดาริน
เริ่มไปดูดาถ่ายละครดีกว่า
จะไปดูดาริน
โอ้ไปดูดาถ่ายละครดีกว่า
จะไปดูดาริน
โอ้ ยแดนไม่ได้เลย
ไปดูดาริน
ว้าย เรานี่นะ
ไป ดูดาริน ไปดู
<laughs>
ไปดูดาริน จะไปดูดาริน จะไปดูดาริน
จ้าจ้าจ้าไปไปจ้า